ยอดเลยอะ
โอ้เหมือนทีวีเลย
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ตั้งจิต นี่คือเหรียญศักดิ์สิทธิ์ ลุงได้มาจากวัดเก่าเมืองโบราณ มีอายุไม่ต่ำกว่า300 ปี ลุงอยากจะให้เจ้าพกติดตัวไว้ จงรักษาไว้ให้ดีนะหลานรัก และเจ้าจะพบเจอแต่โชคลาภ
เหรียญศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยมาดูข่าวเร็ว ไหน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 
อีกครั้งแล้วค่ะคุณสายใจคุณผู้ชมทุกท่านคะกับปาฏิหาริย์เหรียญศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังดังในขณะนี้ค่ะ
ค่ะคุณขวัญจิตครั้งที่แล้วนะคะพ่อค้าขายผักที่จังหวัดแห่งหนึ่งก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ขึ้นชื่อเลยนะคะตอนนี้ว่าใครมีไว้ในครอบครองจะได้ลาภแล้วก็ปลอดภัยค่ะตอนนี้เป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างมากอย่างเมื่อวานนี้ได้เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำแล้วเกิดระเบิดจนไฟไหม้รถทั้งคันแต่คนขับกลับรอดชีวิตเรามาดูภาพการสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
คุณช่วยเล่าถึงวินาทีที่คุณประสบอุบัติเหตุให้เราฟังได้ไหมครับ
ได้ครับตอนนั้นมันแย่มากเลยครับผมเจ็บไปทั้งตัวแต่ผมก็กำเหรียญตั้งสติไว้ผมก็เลยภาวนาให้ตัวเองนั้นรอดตาย รีบคลานออกมาจากรถให้ไกลที่สุดจากนั้นรถก็ระเบิดดีนะครับที่ผมพกเหรียญไว้
ยอดอ่ะ
โอ้ของจริงหรือเปล่าเนี่ย อ้าวแล้วใครจะบอกเราได้ล่ะว่าเหรียญเนี่ยเป็นของจริง
โอ้สุดยอดไอ้หนู มาจากไหนเนี่ย โอ้ยมีราคามั่งตอนนี้เหรียญกันเนี่ย
ได้เวลาเรียนแล้วนะช่วยเรียนกันเถอะจ้า
ตั้งจิต ตั้งจิตจ้า
3-4 วันนี้เธอเป็นอะไรอ่ะ ทำไมเธอดูซึมๆจังเลย เรียนไม่รู้เรื่องหรอมีอะไรหรือเปล่า
ผมนอนไม่ค่อยหลับ กลัวเหรียญจะหาย
ร่างกายของคนเรามันต้องพักผ่อนนะจ๊ะเธอเล่นอดหลับอดนอนอย่างเงี้ยเธอจะป่วยเอาได้นะ เอางี้ล่ะเธอไว้ใจครูไหม วันนี้นะ เธอต้องตั้งใจเรียนได้ไหม แล้วคืนนี้ก็กลับไปหลับให้สบาย แล้วก็ฝากเหรียญไว้กับครู ครูสัญญาว่าจะดูแลให้เป็นอย่างดี แต่มีข้อแม้นะ ว่าพรุ่งนี้เช้าเธอจะต้องตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรกับครู โอเคไหมจ๊ะ จ้า
อภิวาทนสีลิสส นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครูครับ ตอนนี้ผมรู้สึกโล่งใจจังเลยครับ มันมีความสุขแบบสบายใจ ไม่เหมือนตอนที่มีเหรียญเลย ตอนมีเหรียญมันรู้สึกกังวลมากเลย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกโล่งใจครับ
ความสบายใจเป็นอานิสงส์ของการทำบุญไงจ๊ะ เพราะว่าการทำบุญใส่บาตรเป็นการให้เพื่อการตัดกิเลส แต่การได้ครอบครองเหรียญเธอจะเกิดความรัก ความหวงแหน จะเกิดการยึดติด ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างกิเลสให้ใจเธอทั้งนั้นเลยนะ
สบายใจเพราะได้บุญเยอะใช่ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ ได้บุญได้ฝึกจิต เพราะจริงๆแล้วการทำบุญก็คือการฝึกจิตนั่นแหละจ้ะ บุญเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราจะยึดติด ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเสพ ไม่ใช่กิเลส แต่ว่า บุญ เป็นการที่เราจะได้ฝึกจิตให้รู้จักการให้โดยเสียสละ อย่างเช่นวันนี้ใช่ไหมจ๊ะเราไปทำบุญกันมา เราก็ใส่บาตรให้พระ หรือว่าเธอห่วงข้าวพระจ้าวันนี้
ไม่ครับ
ถ้างั้นเธอก็ได้ทำบุญได้ฝึกจิตแล้วล่ะจ้า
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับครู
ใช่จ้ะ มันไม่มีอะไรซับซ้อนถ้าใจเธอรับรู้ได้
ทำไมวันนี้ผมเข้าใจง่ายจังเลยครับ ไม่เห็นเครียดเหมือนตอนทำความเข้าใจบทเรียนเลย
ก็เพราะว่าเธอใช้จิตใจในการรับรู้ไงจ๊ะ การที่เธอสบายใจ เธอจะเกิดสติ สมาธิ และเธอก็จะเข้าใจอย่างถ่องแท้ และสุดท้ายเธอก็จะเกิดปัญญาจ้ะ แล้วการใส่บาตรก็เป็นการถวายทานแด่พระสงฆ์ ซึ่งเป็นผู้ที่เจริญแล้ว
ผมรู้ครับ พระสงฆ์คือเนื้อนาบุญของโลกใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก เพราะเป็นผู้ที่สืบทอดพระพุทธศาสนา สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันก็เกือบ 2,600 ปีแล้วนะ และก็จะดำเนินต่อไปในอนาคต
2,600 ปีเลยเหรอครับ ทำไมพระพุทธศาสนาถึงได้อยู่มานานขนาดนี้ครับ พระสงฆ์สืบทอดอะไรครับ
สืบทอดคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจ้า
ขอโทษครับครู พระพุทธเจ้ามีจริงเหรอครับ
ตั้งจิตจ๊ะ ถ้าจะมีมนุษย์สักคนหนึ่งที่พยายามค้นหาหนทางดับทุกข์ด้วยความเพียรพยายามอย่างแสนสาหัส ต้องต่อสู้กับกิเลสและมารในใจของตนเอง มารและสิ่งชั่วร้ายรอบตัว จนค้นพบและเข้าใจอย่างถ่องแท้ และมีพระเมตตาเปี่ยมล้นที่จะเผยแผ่หนทางแห่งการดับทุกข์แก่เหล่าสรรพสัตว์ ย่อมเป็นเอกบุรุษที่ประเสริฐพอ ที่ทั้งมนุษย์และเทวดาทุกชั้นภพจะกราบไหว้บูชาด้วยความศรัทธาสูงสุด บุรุษผู้นั้นมีอยู่จริงจ้ะ ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้า และคำสั่งสอนของพระองค์ ก็เป็นความจริงแท้ที่สามารถพิสูจน์ได้ ซึ่งมีเหตุและผลอันเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน หัวใจของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือการที่เราไม่เบียดเบียนสัตว์ กระทำแต่ความดี แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นหนทางที่จะนำพาเราไปสู่การดับทุกข์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเธอทำได้ เธอก็จะพ้นทุกข์จ้ะ
และพระพุทธเจ้าทรงรู้ได้ยังไงครับ
เพื่อช่วยเหลือสัตว์โลกทั้งหลายพ้นทุกข์ พระพุทธองค์ทรงเสียสละอย่างมาก เนื่องจากทรงเห็นการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ที่นำมาซึ่งความทุกข์ จึงเกิดความสงสัยว่าเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น ทำไมจึงต้องมีทุกข์ เจ็บก็ทุกข์ แก่ก็ทุกข์ เกิดก็ทุกข์ ตายก็ทุกข์ แล้วทำยังไงจะพ้นทุกข์นี้ได้ พระองค์จึงตัดสินพระทัยออกผนวชและบำเพ็ญทุกกกิริยาทุกวิถีทาง จนค้นพบหนทางเพื่อดับทุกข์นั้น ซึ่งก็คือการเข้าถึงนิพพานโดยไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปจ้ะ ส่วนพวกเรานั้นก็เปรียบเสมือนปลาที่ว่ายไปมาอยู่ในสระ กินสัตว์เล็กกว่าเป็นอาหาร แล้วก็เป็นอาหารของสัตว์ที่ใหญ่กว่า ตายแล้วก็เกิดเป็นปลาในสระเดิม เกิดแก่เจ็บตาย วนเวียนไม่รู้จบสิ้น เห็นแต่น้ำอย่างเดียว ไม่รู้ว่านอกสระนั้น จริงๆแล้วยังมีผืนดิน มีต้นไม้ แต่การที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เปรียบเสมือนพระองค์ทรงหลุดพ้นจากสระน้ำแห่งทุกข์นั้นแล้ว จึงทรงเพียรพยายามสั่งสอน เผยแผ่หนทางดับทุกข์นั้นแก่เหล่าสรรพสัตว์ ด้วยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ ไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นคนในชนชั้นไหนหรือภพภูมิใดก็ตาม แม้กระทั่งเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ก็ยังมีพระธรรมคำสั่งสอนที่สืบทอดกันมาไว้เป็นแนวทางนำเราไปสู่ความดับทุกข์
ครูครับ เมื่อถึงเวลาที่พร้อมผมจะบวช แต่บวชเพื่อการศึกษา และสืบทอดศาสนาต่อไปครับ
อนุโมทนาด้วยจ้า แต่ถึงเราจะบวชไม่ได้ แต่เราก็สามารถดำเนินตามธรรมทำด้วยได้นะ ด้วยการทำบุญ ด้วยการให้ทาน การปฏิบัติศีลและเพียรภาวนา เราก็สามารถถึงพร้อมได้จ้ะ
ครูครับ พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ครูไม่เคยพกวัตถุมงคลใดๆ แต่ว่าครูปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และระลึกถึงพระองค์อยู่เสมอ แค่นี้ครูก็รู้สึกอุ่นใจ ปลอดภัย ทุกครั้งที่ครูระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ก็จะสถิตอยู่ในใจและปกปักครูอยู่เสมอ ต่อให้ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีสติ ไม่จำเป็นต้องมีปาฏิหาริย์ใดๆ แค่ความรู้สึกผ่องแผ้วในจิตใจ ก็ดีแก่ตนเองอย่างมากแล้วล่ะจ้ะ
เมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าผมรู้สึกสบายใจและปลอดภัยกว่าตอนถือเหรียญอีกครับ ครูครับ ผมทราบแล้วครับ พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่ไหน